สวัสดีครับมาพบกับช่องลุงบันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ลุงก็สิมาผสมอัน เหยื่อ เหยื่อไปดักตุ่ม นี่เนาะครับเนาะตุ่ม ลุงก็มีสามสี่หลัง ที่บอกวิธีผสมให้ใส่ดินนำเนาะครับเนาะมันจังบ่ บ่เปลืองอัน เหยื่อเฮาปานใดเนาะครับเนาะ นี่ลุงก็มีดินไว้ หน่อยหนึงเครื่องถ้วยกับ มีหัวอาหารเก่า มีเหยื่อเก่ามันนำ พี่น้องเลย แล้วก็สิมีหัวอาหารปลาดุก มีลำเนาะครับเนาะ นี่ละเท่านี้ละพี่น้องเลย เดี๋ยวลุงสิสมให้เบิ่งเด้อครับเด้อว่าวิธีเขาสมแนวใดเนาะครับเนาะ ที่เฮาเอาดินใส่น้ำนี่ครับนี่ มันก็จังบ่เปลือง พวกนี่หลายเนาะครับเนาะ มันก็กินเขาเขากินคือเก่า พี่น้องเลยกินดีคือเก่า เดี๋ยวลุงสิสมให้เบิ่งเด้อครับเด้อบาทที่นี่เด้อ นี่แหละครับ หลังจากเขาเอา หัวอาหารปูโอ้หัวอาหารปลาดุกเม็ดใหญ่เนาะครับเนาะใส่ลงไปแล้ว ลุงก็ผสมน้ำจักหน่อยแล้วล่ะ เมื่อกี้นี่มันก็มีอันนี้จักหน่อย เขาก็ผสมน้ำไว้จะใส่หลายเด้อครับพี่น้องน้ำนะครับ อืม จะใส่หลายเด้อครับเด้อ ผสมไว้จักหน่อยแล้วเขาก็ ประมาณห้านาทีสิบนาทีเขาก็จังมาผสม เบิ่งเนาะครับเนาะ อืม เฮากะว่าอันเม็ดเม็ดมันเปื่อยนี่ละ เม็ดหัวอาหารปลาดุกเปื่อยเขาก็จังมาผสมจากกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ยลุงก็สิพักจักห้านาทีสิบนาทีก่อนเด้อครับเด้อ นี่ล่ะพี่น้อง ได้ที่แล้ว แต่ว่าลุงก็ใส่อันนี้แหละละ ใส่อาหารปลาดุกเลยเนาะครับเนาะ ตอนนั้น แล้วก็ใส่น้ำน้ำมันได้เวลาแล้วเนาะครับเนาะมันเปื่อยแน่แหละ ลุงก็สิมาสมในบาทที่นี่ ลุงก็สิมาสม เนาะครับเนาะ เราก็เทดินลงไปเลย นี่เทดินที่เขาเตรียมไว้เนาะครับเนาะ อืมเทลงไปเลย เป็นหยังคือใส่ดินน้ำบัดสันติ เพื่อความประหยัด เหยื่อของเฮาเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็เข้าดีคือกันลุงก็เฮ็ดไปใส่หลายเทื่อเลยครับ นี่เด้อครับเด้อ ลุงก็เฮ็ดไปใส่หลายเทื่อแล้ว และนี่ก็หัวอานปลาดุก เนาะครับเนาะ อืม บาทที่นี่ลุงก็สิเอาหล่ำใส่ได้บาทที่นี่ นี่ลุงก็เอาห้ำใส่บาทที่นี่ แต่ว่าเมื่อกี้นี่ลุงก็ใส่แน่แล้ว ผสมเข้ากันเนาะครับเนาะ ก็ได้หลายเติบ ที่ลุงเอาดินใส่น้ำเป็ดหยัง คือเอาดินใส่น้ำ เพื่อความเพิ่มปริมาณของเฮาขึ้นมาเนาะครับเนาะมันก็บ่ได้เปลือง เหยื่อบ่ได้เปลืองหัวอาหารปานใดมันก็ใช้ได้หลายเทื่อเนาะครับเนาะนี่ แต่ก็ ห้ำนี่ซื้ออยู่ทางบ้านลุงโลละยี่สิบบาทนะครับคือห้ำอ่อน ห้ำห้ำอ่อนๆนั่นนะพี่น้องห้ำอ่อน แล้วก็ หัวอาหารปลาดุก เม็ดใหญ่โลละสามสิบสองบาท อยู่ทางนี้ทั้งลูกทั้งบ้านพี่น้องโลละจักบาทก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ มันก็ใส่ได้หลายเทื่อแต่ ลุงก็บ่เอาเฮ็ดหลายดอกนี่โอ้ยทำนี่ก็พอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยสี่หลังหนึงก็บ่เบิดดอกนี่ก็ได้ ก็บ่เบิดแต่ว่าลุงก็มีเหยื่อเก่าอยู่ในหั่นก็มี อยู่ในอันตุ่มนี่ก็มีเนาะครับเนาะลุงก็เอาสิมาใส่กันมันก็เพิ่มปริมาณขึ้นมามันก็กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย บางเทื่อมันก็ <coughs> โอ้ย นี่พี่น้อง เดี๋ยวลุงก็สิแกะออกมาใส่น้ำกัน มันกินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เหยื่อเก่าก็จะไปถิ่มเด้อพี่น้องเอ้ยถ้ามันยั่งนั่นนะเขาก็เอาเก็บมาใส่ ผสมกันเข้าไปอีกมันก็ได้เพิ่มปริมาณขึ้นมาอีก แต่เหยื่อของลุงนี่ก็หลายแล้วล่ะนี่ แต่ซุ่มนี่ก็หลายแล้วพี่น้องเอ้ย เราบ่ต้องใส่ อาหารปลาดุก หลายไปได้ก็ได้เพราะว่ามันมีกลิ่นแห้งเลยพี่น้องเอ้ย กลิ่นแห้งขนาดเลยเดี๋ยวลุงก็สิเอา ซุ่มหัวอาหารเก่าได้ได้อัน ตุ่มน่ะมาใส่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวลุงสิแกะออกก่อนนี่ ลุงก็แกะออกมาแล้วล่ะ ที่แรกลุงก็ว่าสิใส่หัวอาหารเก่าเนาะครับเนาะ ว่าสิใส่เหยื่อเก่ามันบ่เป็นตาใส่มันแห้งหลายลุงก็สิบ่ใส่ ลุงก็สิเอาแต่อัน สมใหม่เนี่ยไปใส่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าครับมันยังบ่ทัน <coughs> บ่ทันแห้งหลายก็ใส่ได้เด้อพี่น้องเหยื่อเก่าก็ได้อย่าถิ่มเด้อ เทื่อหน้านั้นลุงสิเฮ็ดให้เบิ่งอีก นี่ล่ะลุงก็สิเอาแต่เหยื่อใหม่นี่ล่ะไปใส่มื้อนี้ แต่ว่าคันผู้ใดเห็นคลิปลุงก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงนำเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อ ได้เบิ่งคลิปใหม่ๆเนาะครับเนาะ คันผู้ใดคิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ เดี๋ยวเราสิไปใส่กันในบาทที่นี่พี่น้องเอ้ย ที่ลุงบ่เอาเหยื่อเก่าใส่เป็นหยังเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิบอกเหตุผลเนาะครับเด้อ เพราะว่าลุงดักมาแล้วไว้หลายมือโพดมันก็แห้งแห้งโพดเนาะครับเนาะก็เลยบ่ได้ใส่ ถ้าเอามามือหนึ่ง สองมือนี่ก็ใส่กับผสมกันได้เนาะครับเนาะ ลุงเอามา ดักมาบ่ <coughs> ได้ไปดักต่ออีก สามสี่ห้ามือแหละพี่น้องเอ้ยลุงก็เลยบ่ใส่มันแห้งแห้ง คันดักมาได้จักสองมือนี่ก็ใส่ได้อยู่พี่น้อง มันก็ประหยัดเหงื่อเฮาเหงื่อใหม่เฮาเสียดผสมเนี่ยมันก็ประหยัดลงไปอีกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบาทที่นี่ ลุงก็สิไปพาไปใจเด้อครับเด้อบาทที่นี่เด้อพี่น้องเอ้ย